ได้
กราบนมัสการค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร เจริญ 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 โจพารวย โจพาฮางพามี โจพาดีพาถืกหวยลอตเตอรี่ 3 ล้าน 4 แสนเด้อ อย่างต่ำบัดนี้
<laughs> 3 ล้าน 4 แสน
มีเงินมีทอง ผู้ญาติโยมก็ได้ ฟังรายการของโจ ผู้เพิ่นถืกก็มี ผู้เพิ่นมีโชค เพิ่นก็ตีเอา เลขตัวเก่าเพิ่นก็ซื้อ 63 ว่ามันออกก็บ่รู้ดอก เพิ่นโอนมาให้หลวงปู่ใช้ถมดินถมดอนปลูกกุฏินั่นล่ะ เพิ่นโอนมาซอย เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลข เพิ่นฟังโจ รายการของโจพารวยว่าซั่น เอาว่า
เพิ่นถืกตัวใดล่ะค่ะปู่
เพิ่นว่า 63 ว่าซั่น กับ 909 90 เนี่ยบ่รู้จัก แต่ว่า 63 กับ 90 09 มันออกตัวใดก็บ่รู้แล้ว บ่ได้เบิ่ง
โอ้ย อันนั้นเพื่อนบ้านน่ะบ่ค่ะปู่
แม่น เพิ่นไปเพื่อนบ้าน แนวเพิ่นอยู่ท่าบ่อหนองคายเนาะ เพิ่นเล่นแต่จังซั่นติ
โอ้ เพิ่น ป๊าด บ่แม่นเพิ่นได้หลายคักบ่เนาะ มันเนาะ คือสิได้หลาย
เออ เพิ่นก็โอนมาให้ 10,000
โอ้ อนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะ
เพิ่นโอนมาให้ 5,000 ผู้หนึ่งมาให้ 900 ผู้หนึ่งให้ 500 ก็มี
อ๋อ เพิ่นมาซอย
ปลูก ศรัทธาบ่ได้ขอดอก
จ้ะ
เออ
ป๊าด ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อ ปาด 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 อันเลข 63 นี่บ่ปู่ มันออกสองรอบนี่บ่ค่ะ เลข 63 นี่บ่
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นซื้อ 63 กับ 09 หรือ 90 บ่รู้นำเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นถืก
อันที่ฝันว่า อันที่ฝันว่ารถ อันชื่อหยังก็ ชื่อ คนที่ชื่อหยังก็คือที่ปู่ฝันเห็น
ชื่อยายขาน อายุ 63 ปีนั่นน่ะ
ยายขา ยายขานสนุก
ขาน ปีขาน เราเกิดปีขาน จ้ะ เขาก็เลยเอิ้นขาน
อายุเรา 63 ปี
แม่น อายุ 63 ปี
บัดนี้อันฝันเห็นลาว อายุลาว 63 ลาวก็ขับรถทะเบียน ขับรถทะเบียนขายบักแตงโมก็คือทะเบียน 2586 บักแตง แม่น แตงโมเต็มรถก็มีศูนย์ โจก็ว่ามีศูนย์เด้ บักแตงนี่มีศูนย์ จ้ะ คักๆ แต่สิศูนย์อีหยัง <laughs> ปู่เด้
ก็เพิ่นก็เลยโชคเพิ่นซื้อดอก เพิ่นฟังรายการของโจ เพิ่นก็เลยโอนมาให้ทำบุญ ว่าซั่นว่า โอ้ย บ่ได้ขอก็เอามาให้เนาะ มีบ่ คันมีเหลือใช้เหลือกิน เหลือปากพ่อปากแม่ปากลูกปากเต้าละจั่งโอนเข้ามา บ่อยากเอาความสุขของเจ้าของไปทับความทุกข์ของคนอื่น ซุมื้อนี่มันนั่งอึดยังอยาก ตะลิตนซาดญาติโยม ผู้หาเช้ากินค่ำ เจ้าก็ว่า พวกผู้ข้ามีใจใส่ศรัทธานำ ผู้ข้าอยากทำบุญ ก็ห้ามบ่ได้แล้ว จังซั่นนะ ทำบุญก็ทำ แล้วแต่เด้อ บ่ได้เรียกร้อง บาทหนึ่ง 2 บาทก็เป็นบุญกุศล บ่ได้ว่าเอาหลาย ทำ 5 บาทก็ได้บุญคือกัน ทำแสนก็ได้เท่ากัน ว่าซั่นดอก
โอ้
ไปใช้หลายเฮ็ด
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ปู่ ฝันนี่เนาะ ฝันรอบเดียว ออกสองครั้ง 63 นี่แหม โอ้ย อิหยังกระโดดกระเดียนี่ ไปเพื่อนบ้านสองรอบ รอบแรกนี่ออกข้างล่างนะคะ 63 53 รอบที่สองนี่ รอบที่สองนี่ อิหยังอะ 9063
เออ 9063
จ้ะ รอบแรกก็คือเข้าข้างล่าง รอบที่สองนี่มาข้างบน ไปเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ป๊าด ฝันปู่นี่ครั้งเดียว ได้นกสามตัวพุ้นตัวนี้แหม
กะมันกะเขาก็ฝันว่าไปบ้านเก่าเขา บ้านเลขที่ 63 นำซะแล้ว เพราะเขาสิซื้อ
อ๋อ เพิ่นก็ฝันนำมาตรงกับเลขปู่พอดีเนาะ
แม่น ไปบ้าน กลับไปบ้าน บ้านเลขเก่าๆ บ่เคยไปจักเทื่อ บ้านหลังเก่าพ่อแม่ปันให้ บ่ทันได้มาไปเยี่ยมจักเทื่อ ไปบ้านเลขที่โตเก่า บ้านนี้ 63 เขาก็เลยซื้อ
ซื้อเป็นรอบที่สองอีกว่าเนาะ ถืกสองรอบอีก
แม่น
บาดนี้เพิ่นก็ได้ 90 อีกบ่คะปู่
เออ 9009 ว่าโจเว้าเรื่องบักแตงโม
แตงโมเต็มรถนะ
เออ แตงโมเต็มรถ เขาว่าแตงโมมันศูนย์ ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า อ้าว ดวงเขาเจ้า มันโชคไผโชคมัน
ศูนย์หยังน้อติ <laughs> โจก็ยังว่าศูนย์หยังน้อติ ป๊าด เพิ่นก็ตีถูกเด้อ โอ้ย อิหยังกระโดกกระเดียเด้อ 09 ว่าติค่ะ
<laughs> ดวงเพิ่น ดวงไผดวงมัน โชคไผโชคมัน แต่มื้อคืนวานนี่ล่ะ คืนวานนี่ฝันว่าไปอยู่ศาลาในบ้านนั่นล่ะ เขาเจ้าเอาคือพานใส่เลข 459 มาถวาย เอาขนาดผู้เฒ่าเด้ โอ้ย คือเลขมาถวาย 459 บัดนี้ก็แล้ว เอาเนี่ย อยากได้หลาย ว่าซั่นว่า ก็บ่ได้อยากได้หลายดอก ความหมายก็ปรารถนาอยากให้ได้เลขสามตัวโปรดภายญาติโยมน้อยๆ ผู้ทุกข์ผู้ยากเด้อ หลวงปู่มั่น ปู่ฝั้น ปู่ขาว ปู่แหวน ปู่ชาก็ได้ เทวบุตรเทวดาองค์ที่มีศีลธรรมประจำใจก็ได้ แม่นางธรณี ผู้รับน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ ผู้มีบุญคุณยังไงหลวงก็ได้ โปรดภายญาติโยมแน่ทอน ก็เลยฝันจังซี่ มันสิเป็นจริงก็ได้ บ่เป็นจริงก็ได้ ความฝันเนาะ โจ้เอ้ย เอามาใส่ มันเป็นพานพุ่มพานมนๆ ก็เลยว่าบ่แม่น 059 บ่ ผู้เฒ่ามานี่ มัน 159 มันใบเดียวอะ พานมันหนึ่งมันเถาะ ก็เลยตีไปจั่งซั่นละ จักสิออกบ่ออกบ่รู้
แต่ว่าเพิ่นเอาเลขใส่พานมาให้คือเลข 459 แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น 459
พานก็เป็นกลมๆ เนาะ
แม่น ก็เลยว่าศูนย์นั่นล่ะ จักสิแม่นบ่แม่น ความฝัน
อันนี้ฝันครั้งที่สองเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะปู่ หรือมื้อใด
เมื่อวันเสาร์
ฝันวันเสาร์ มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะ คืนวันเสาร์มาวันอาทิตย์บ่ค่ะปู่
เออ ตื่นขึ้นเป็นวันอาทิตย์ซั่นเด้
อ๋อ
ก็แล้วแต่บุญญาบารมีของไผของมันดอก เลขเบอร์มันก็บ่มีผู้ฮู้จักคน มันก็เป็นแนวทาง บ่แม่นว่าบอกเลขบอกเบอร์ที่ฝัน หาลางเทื่อผู้เพิ่นตีออก เพิ่นตีได้ เพิ่นก็ถืกก็มี ผู้สิบ่มีโชค เขียนใส่หน้าผากไปก็ลืมซื้อก็มี วันผู้ใดเด้อ โจนั่นล่ะ ลืมซื้อเลขลาวตอน
ห่วย
353 เอางวดออกสามนั่นล่ะ เขียนไปให้น่ะ 35 กับ 36 มันดี
<laughs> โอ้ย ปู่อย่าเว้า อย่าเว้าถึงความเก่าหลาย <laughs> มันช้ำใจ <laughs> โอ้ยนะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ปู่ 459 บัดนี้พานนี่เป็นกลมๆ มันสิศูนย์หยังเด้อค่ะปู่
059 เท่านั้นล่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือ 059 เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า 159 เท่านั้นล่ะ มันอันเดียว
059 นะคะ
จ้า จักมันออกบ่ออก อันนั้นก็โจก็ตัดเอาเอง เพราะว่าโจมือได้ไปใส่ตัวออกดีดีเด้
แม่นอยู่ค่ะปู่
เอาไปนั่นน่ะ แต่ 38 โจก็ยังไปใส่สนามงวดนั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะปู่
ฟังเสียง
แม่ 459 059 แล้วก็ 159 นำบ่ค่ะปู่
แม่น มีเท่านั้นล่ะ
เอา 159 นำซั่น ปู่ว่าพานมีอันเดียวเนาะค่ะ
จ้า
ป๊าด อย่าลืมตัดเล่นเด้อ เอฟซี คือ
แต่บุญบารมีออก
คันตัดนี่ก็สิมี 59 แม่นบ่ค่ะปู่เนาะ
จ้า
59 มีหยังแน่ค่ะปู่ ลองตัด
เอา ตัดเอง ตัวเอง
59 แล้วก็มี 09 เนาะ 09 ก็ไปแล้วแม่นบ่
จ้า
09 อีกตัวหนึ่งก็คือหยังค่ะปู่ 19 บ่
เอ้า ก็ตัดเอา
19 บ่
มันเป็นบุญเป็นกุศลก็มี
05 09 เนาะ ให้เพิ่นตัดเอานำแน่ ก็มี 59 09 แล้วก็ 19 แม่นบ่ค่ะปู่ หรือจั่งใด
จ้า เอาตามโจว่านั่นล่ะ
โอ้ย ตามโจว่าจั่งใดเนาะ 19 เนาะค่ะ อันนี้ตัด
เอา งวดก่อนโจยังเขียน 34 ซั่น บ่ได้บอกเขียน เขียนไปโลด มันก็ยังออกซั่น
อันนี้เนาะ อันที่เหลือ เอฟซี ให้เพิ่นตัดเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวตัดให้สิว่ามันสิหลายตัวเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบ หาเพิ่นฝันดีเนาะ คือจั่งเพิ่นอยู่หนองคายเนี่ย เพิ่นฝันว่าไปบ้านเก่า เลขทะเบียนบ้านเพิ่นกับบ้านเลขที่ 63 ก็มาตรงกับที่ปู่ฝันพอดี
จ้า
เพิ่นก็เลยได้หลายเนาะค่ะ เนี่ยฝันว่าพานเนาะค่ะ เพิ่นเขียนเลขใส่พานมาให้ปู่ก็คือเลข 459 เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ฝันคืนวันเสาร์มันสิแม่นนี่ค่ะปู่ วันเสาร์
จักแล้ว
เขียนตัวหนังสือมาให้ ใส่พานมาให้ 459 เอาไปว่าติค่ะปู่ เพิ่นว่า อยากได้
แม่น
เอา อยากได้หลายเอาไปซะว่าติ
แม่น
บัดนี้ก็
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าลาวตายไปหลายปี ถ้ายกแต่ก่อนๆ เบิ่งเทื่อหนึ่งปีใดเนาะ ลาวมาสู่กันอยู่หอดอกเผิ้งหออุปคุต ฮอดเดือน 5 โอ้ วันที่ 1 เมษาเนี่ยมันเคยออก 40 นี่วะนะ ออก 40 นี่หลี เอาโสกันปีนั้นว่า ปีตะโดนละ 3 ปีแล้วล่ะ ฝัน บัดนี้มาฝันเจ้าลาวนั่นน่ะ เอาใส่พานมาถวาย คือมันลาวเฮ็ดซ้ายคือจังใด
สิบ่แม่น 49 อีกซะบ่เนาะ บัดนี้ 49 อีกตัวหนึ่งเด้อพี่ เอาตัวที่เพิ่นอันนี้ให้เอา อย่าว่าตีให้หลายเนาะค่ะ เพราะว่าชอบก็เอาเนาะค่ะ 49 ตัวหนึ่งเนาะค่ะ 49 ตัวกันก็คือ 46 เด้อค่ะ เอา แอดเขียน ขออนุญาตเขียนให้เนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นเอาใส่พานมาให้นี่ล่ะ เน้นตัวที่เพิ่นเอาใส่พานนี่ล่ะ เอา ขีดให้สองเส้นเนาะค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะปู่
ชาย ชาย ผู้ชายเป็นนายกเก่า
จ้ะ แต่ว่า 45 แอดบ่ได้ตัดให้เนาะ โอ้ย 45 อีกตัวหนึ่งเนาะ เอาตัวที่เพิ่นเขียนให้น่ะ
จ้ะ
45 อีกตัวหนึ่งเด้อ เอฟซี 45 54 กลับเอาเนาะค่ะ ชอบตรงใจก็จั่งเอาเด้อ คันว่าหลายตัวก็ได้ คันบ่ชอบก็บ่ต้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
แม่น
เพิ่นอัน เพิ่น
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางเนาะ คนเพิ่นสิถืกเพิ่นก็ได้เทิงบนเทิงล่าง บ่ได้เขียนให้เพิ่นก็ซื้อถืก อ้าว ก็แปลกใจอยู่ดอก อ่ะ นี่ล่ะ ดวงคนเนาะค่ะ ปู่เนาะ
แม่น ดวงไผดวงมัน ค่ะ โชคไผโชคมัน ให้กันบ่ได้
แต่ว่าเอาเน้น
ผู้ใดกิน
ค่ะ
เอา นั่นล่ะ ผู้ใดฟังรายการโจก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้คนเด้อ ปีใหม่แล้วก็มีเคราะห์เคราะห์หาย มีเข็ญเข็ญหาย มีกรรมกรรมหายเด้อ ใกล้สิปีใหม่แล้ว ให้มีแต่โชคแต่ชัย เงินทองหลั่งไหลเทมาเด้อ โชคสู่ผู้สู่คน อายุมั่นขวัญยืนสู่ผู้สู่คน อย่ามีเคราะห์มีเข็ญมีกรรมมีเวรเด้อ อย่าจะได้ยินข่าวบ่ดีนำบ้านนำเมืองก็ได้ อย่าให้ว่ารถชนกัน อย่าให้ว่ารถตำกัน อย่าให้ว่าตายห่าตายโหง เคราะห์อันตรายทั้งปวงให้แตกสลายหายหนีออกจากร่างกายสู่ผู้สู่คน ผู้เป็นเอฟซีโจพารวยก็ได้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในร่างกายและจิตใจเด้อ สาธุ อ้าว สละโจ อยู่ดีมีแฮง
สาธุค่ะปู่ กราบขอบพระคุณ กราบนมัสการเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ การแนวทางเนาะค่ะ ปู่อรุณเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันแรกนี่ โอ้ย เอฟซี ผู้ใดที่ติดตามเนาะค่ะ แนวทางฝันของปู่อรุณนี่ ไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านตลอด ตั้งแต่เปิดเดือนธันวามานี่เนาะค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวามาสิไปหาวันที่ 16 ธันวาคมนี่เนาะค่ะ ฝันแรกต่องวดของปู่เนาะค่ะ ฝันแรกไปเพื่อนบ้านสองรอบเลยค่ะนี่ 63 นี่ ฝันเห็นคนชื่อขานเนาะค่ะ เป็นผู้หญิงเพิ่นชื่อขาน อายุเพิ่น 63 ปีเนาะค่ะ 62 63 เนาะค่ะ ปรากฏว่าไปเพื่อนบ้านลาวพัฒนานี่ ครั้งแรกก็คือออก 63 53 เนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้าน เข้าล่างเนาะค่ะ ตรงๆเลย บัดนี้งวดที่สองอีก 63 นี่ก็ไปบนอีกเนาะค่ะ 9063 งวดวันศุกร์เนาะค่ะ สองรอบฝันปู่นี่ ผู้ถืกเพิ่นก็ถืกได้หลายๆ ว่าซั่น ไปชนไปตรงกับเพิ่นฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า บัดนี้ทะเบียนบ้านเพิ่นก็ 63 คือกันว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้หลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ส่วนแต่รถขนบักโม่เห็นไหมคะ ขนบักโม่นี่ บักโม่เต็มรถ บักโม่ก็กลมๆเนาะค่ะ ก็เลยว่าเป็นศูนย์ หั้นจักสิศูนย์หยังไหมคะ แต่ว่าแอดก็ตีบ่ออก มีแต่ศูนย์ เพิ่นก็ไปตี 09 ว่าซั่น เพิ่นก็ได้อีกไหมคะ เอฟซี แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นบ่ทันได้ออกเนาะค่ะ ทะเบียนรถขนบักโม่ที่ปู่ฝันว่า ทะเบียนรถขนบักโม่ 2586 นี่ก็คือรถของคนชื่อขานนี่ล่ะค่ะ นี่ บ่ทันได้ออกได้มาเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง มันฝันที่สองคือว่าปู่ฝันคืนวันเสาร์เนาะค่ะ คืนวันเสาร์ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 9 วันอาทิตย์ก็ 8 วันเสาร์ก็คือวันที่ 7 เนาะค่ะ ฝันคืนวันที่ 7 มาหาวันที่ 8 วันเสาร์ ฝันว่าผู้เฒ่า อุ้ย ลืมถามอายุตอนละแหม โอ้ อายุเพิ่นเท่าใดเนาะมันเนาะ เดี๋ยวแอดขอต่อสายกับปุ้ยจักบาทก่อน แป๊บหนึ่ง อายุผู้เฒ่าเท่าใดแม่ แอดลืมเนาะค่ะ เนี่ย ที่เอา ปู่
ฮัลโหล
ปู่อีกรอบนึงค่ะ อันนั้นผู้เฒ่าที่เอาเงินใส่พานมาให้นี่ โอ้ย บ่แม่น เอาตัวเลขใส่พานมาให้ เพิ่นอายุเท่าใดค่ะปู่
โอ้ย ตะกี้ลาวก็ได้ 90 91
อ๋อ ตอนลาวเสียนี่อายุ 91 ปีบ่คะปู่
แม่น อายุ 91 ลาวเป็นจารย์
โอ้ เอาซะนะ เอาเท่านั้นล่ะค่ะ ปู่ รบกวนเท่านั้นล่ะค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ อายุเพิ่น 91 ว่าซั่น โอ้ยเนาะ เขียนใส่ใส่เนาะบัดนี้ เขียนใส่นี่เนาะ อันนี้อายุเพิ่นเด้อ 91 ปี เอฟซี นี่ อายุเพิ่น นี่ ลืมถาม เอ้า แอดลืมถามอายุเพิ่น 91 ปีเนาะค่ะ ตอนที่เพิ่นเสีย เอา ก็เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ผู้ใดชื่นชอบก็ได้ บัดนี้ฝันสองของปู่ ผู้เฒ่าอายุ 91 ปี เขียนเลขใส่พานมาให้ พานก็เป็นกลมๆ คือกัน ก็คือ 459 ซั่น เอาไปอยากได้หลาย <laughs> ซั่น เพิ่นว่าให้ปู่อรุณผู้เฒ่าในความฝันนะคะ เพิ่นว่า เอาไปอยากได้หลาย ว่าซั่น โอ้ย ปู่ก็เลยว่าเป็นแนวทางเนาะ ก็อยากให้เพิ่นมีโชคมีลาภเป็นแนวทาง ให้เอฟซีเพิ่น พานหนึ่งอัน ปู่เลยตีเป็น 059 ว่าซั่น หรือ 159 ซั่น พานกลมๆ ปู่ตีว่า 059 หรือ 159 เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้ชอบผู้มักเนาะ บ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ 59 นี่ตัดออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะ 09 ก็ตัดออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะ 19 นี่ พานหนึ่งอันว่าซั่น พานนี่หนึ่งอันก็เป็นเก้า ปู่ก็ตี 19 เนาะ 49 นี่แอดเอาออกมาจากฝันแรกเนาะค่ะ 49 บัดนี้เก้า ย้านเก้าเป็นหก ก็เลยเอา 46 นำเนาะค่ะ บัดนี้ 45 นี่ก็ตัดออกมาจากตรงนี้เนาะค่ะ อายุผู้เฒ่าที่เอาพานใส่เลขเบอร์ 459 มาให้นี่ คืออายุ 91 ปีเนาะค่ะ ก็มาชนกับ 19 คือกัน อันนี้ลองเอาไปเพื่อนบ้านตอนเย็นยามมื้อแลงก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 9 วันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แคปไปเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามแนวทางความฝันของปู่อรุณเนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านดีดีเนาะค่ะ โอ้ย ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคนที่บ่ทันได้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ กดติดตามไว้ ก็ขอให้งวดนี้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ